สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านยามเช้า
สวัสดีค่ะ
วันอาทิตย์นะคะ เช่นเคย
เอ้า
เอ้า ลืมอะไร
ลืมขา
<laughs>
ไปแต่หัวขาไม่มี
โอ้ย กูหูไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา <laughs> เอา สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะที่ โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้งอนอจะออกแล้วย่าชิใกล้งอนอจะออกแล้วดีใจกับย่าชิด้วย
ดีใจกับทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์
ใช่ค่ะ งอนอจะออกแล้ว นะ
เราก็จะได้ โอ้ยบ้านนี้ไปจูแล้วก็ลืมแว่นตา
โอ้ไออย่าบอกนะมากระบกนี่
สิพามากระบอก
โอ้ยมือนี่ได้มาเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นผ่ามะกะบกวิธีการผ่ามะกะบกคือแบบไหน
เดี๋ยวประดาพิสูจน์ให้ดู
โอ้โหแซ่บๆเลย
ตอนนี้กินมากระบอกก่อน
<laughs>
โอ้ย
เอ้าบุญเหลือบุญรอดนิ่งเลย
เดี๋ยว
นี่ค่ะมะกะบก ดาราเปลี่ยนน้ำ <laughs> ทักทายบุญรอด Good morning ได้ยินเสียงนี้ประจำ
บุญรอดไม่หันมาเลย
มักกะบกมักกะบก นี่มักกะบกเป็นแบบนี้ นี่นะคะมันก็จะออกแบบดำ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 มักกะบก แต่ซื้อเขากินเนาะ เราไม่เคยเห็นวิธีเขา เคาะเขาแงะ นะ อร่อยอร่อยนะคะ FC ท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาได้กินหมากกระบกเลยพี่น้อง เขาต้องเอาไปคั่วด้วยเปล่านี่
ไปตากแดดก่อนแล้วก็คั่ว
อ๋อต้องไปตากแดดก่อนถึงได้คั่วนะนี่ แต่ถ้ากินแบบสดๆนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ถ้ากินเยอะก็ไม่ได้นะ FC เขาบอกว่ามันจะ อะไรนะ มันจะ เมา
เมาไม่เมานะนี่ มันไม่เมากระบอกไม่เคยเมา
<laughs>
กระบอกเขาเมาน่ะรู้ไหมย่า
เออ
ที่นะแม่ ค้าเขาซื้อไปตุ่นไว้เยอะๆ
เชี่ยวชาญมาแล้ว
ใช่ก็บอกว่ากินเยอะมันจะเมา
เขาใส่ยาไงใส่ยากันแมลงกระบอกสิมัน
อ่ะเขานึ่งข้าวมาแล้ว เอาย่าชิผ่าเลย
เขาเรียกว่าข้าวใหม่กระบอกมัน
ข้าวใหม่ปลามัน
เอายังไม่มีปลามีมากระบอกเนาะ
ข้าวใหม่กระบอกมัน
เออ
อ่ะโอเค
ข้าวใหม่กระบอกมันบ่
แต่กระบอกยังไม่แห้งถ้าแห้งยิ่งแห้งยิ่งมัน
นี่ขนาดยังไม่แห้งน้ำมันเลย
เอามาที่ไหนพาจะนะ
นะดูตะกร้าดาด้านะ
ปลาก็มีสองอันจะเอาอันไหน
เอาอันซื้อ
ดูตะกร้าดาด้าพร้อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวไม่ว่าจะเป็น
ข้าวมา
<laughs> นั่นนะไปเกี่ยวหญ้า
คุณชี
อันนั้นยา
คุณ
อันนี้ไอ้ปัก
จิดาวัน
อันนี้อะไรเผาแบงค์
สวัสดีจ้า
หินลับ
โอ้ยละมี
มีทุกอย่างใช่ไหม
โอ้ย มีทุกอย่างเพื่อเธออ่ะมาดูวิธีการผ่ามักกะบก
ยาด้วย เมื่อวานในประดาได้ผ่าน ก็ยังไม่ผ่าก็ลองลอง
มันไม่ผ่ารถมวนยิ่งผ่าก็ยิ่งมันยิ่งมันก็ยิ่งผ่า
โอ้
ต้องผ่ามันเป็นไข่กุ้ม
อ๋อไข่กุ้ง
เขาบอกว่าไข่กุ้ม
ครึ่งหนึ่งบอก
ไก่ก้าไก่กุ้ม
ถ้ามันผ่า <coughs> ถ้าผ่าแล้วมันแตกแบบนี้ไม่เอา
เอาง่ายๆก็คือตัวผู้ตัวเมีย ผ่าเป็นตัวเมียไม่เอาถ้าผ่าเป็นตัวผู้เอา
คอย ถ้าเป็นคอยผ่านะไม่เกิน5 เม็ดคอยเลิกเลย
ตัวเมียหมด
ไม่เพราะว่า
ไม่มันมีความอดทน
ค่อยว่าเลยเจ้าผ่าเป็นตัวเมียหมด
มันนานได้ แล้วเขาผ่าแล้วเขาได้เป็นสิบสิบโลนะเขาผ่ายังไง
ก็ใช้ความอดทนไงย่า
ไปล่ะ บอก
แบบนี้เราจะไม่ทนนะแบบนี้
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านมาค่ะมาดูวิธีการผ่ากระบอกย่าชินะคะ
นั่น
ใครมีลีลาการผ่ากระบอกแบบผ่าแบบไหนผ่าได้ไวผ่าแบบไหนผ่าไม่
ให้แตก
โดนนิ้วผ่าแบบไหนผ่าไม่ให้มันแตกครึ่งนะคะ
ปาดมีโดนนิ้วด้วย
เอาจริง
งั้นเราไม่ผ่าหรอกงั้นเพราะว่าเดี๋ยวโดนนิ้ว
หลายคนนะผ่าแล้วนิ้วแหวกนี่เห็นไหมของค่อยยังนี่ยังเป็นแผลเป็นอยู่เลย
ยังแหวกเลย
เอาแล้วงานนี้
เอาครึ่งเหมือนกระบอกเลยนะ
โดนเต็มเต็ม อย่างนี้ใครจะกล้าผ่าอย่างนี้
เขาบอกว่าเขามีวิธีผ่ายังไงนี่เนี่ยนี่
เขามีวิธีผ่าแล้วก็ต้องใส่ถุงมือด้วย
อ้าวต้องใส่ถุงมือด้วย
บอก
โอ้
สวัสดีค่ะ FC มาดูวิธีการผ่ากระบอกย่าชิ
เออนี่ไงมันผ่าง่ายบะโดนะ
ผ่าง่ายเดี๋ยวเวลาผ่ามาดูเด้อ
ผ่าง่ายเอาผ่า
เอามาดาด้ามาลองดู
เอามา
อ่ะ
มาลองผ่ากันคนละครึ่งเลย
เอาผ่า
เอา
นี่ตอนนี้เราก็จะลงแข่งขันการผ่ากระบอกนะ
เรามาดู
FC
เอาแข่งขันเลยบ่
แต่ว่า ของเรามันมีศพนกแก้วนะ FC มันมีศพนกแก้วมันจะผ่ายากนิดนึงนะ
อ่ะ ระหว่าง vs
เพราะว่ามันจะไม่ถึงเห็นไหมเห็นไหม
ย่าชิ vs ปดอ vs
โอ้ยมันบอก
แข่งผ่ามักกะบก
เราต้องหาทางแบบนี้เอา
ใครชนะเลิศได้กินปาท่องโก๋2 คู่
ฮะ นี่ไงได้แล้วนี่
โอ้มันไม่ออก
ยาจิอย่ายอมแพ้ยาจิ
การผ่าอย่ายอมแพ้นี่เห็นไหมนี่โอ้โหไวจังเลย
ยาชิ นั่น ดาดาไปแล้วดาด้าไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ต้องผ่าแบบนั้นบ่
โอ้โห
เมน
ต้องปอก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 กว่านั้นเนาะ
อันนี้ไม่เอาไม่ได้ไม่ผ่าน
<laughs>
เคล็ดลับเคล็ดลับแข่งขันเริ่มขึ้นแล้ว FC
แล้วการแข่งขันนะคะ
แต่ว่าแข่งขันการตอนนี้คือประดาต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนประดาไวมาก
วิ
ไปแล้วไปแล้วอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
วิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันไหนไม่ได้ทิ้งไป
อ๋อมันจะมีลูกเน่าด้วยบอกประดา
อร่อยนะมันกระบอกอร่อยมากตากแดดเสร็จแล้วไปคั่วนะ FC
ไม่เรา เอามีดใส่ไม่ตรงไง
นี่ค่ะเม็ด
อ๋อมันแหว่งบ่
ก่อนที่นี่
ใส่ไม่ตรงใส่บิดใส่เบี้ยวใส่มันไม่ตรงมันก็ไม่ออกเลย
นี่ค่ะดำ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 อย่างนี้
ให้ประดาพาคอยจิ้มออก
เออ เอา
มันจะจิ้มอะไร
ยาชีบอกว่ายอมแพ้ขอจิ้มออกแล้วกัน
ให้ประดาพา โอ้เผื่อเราได้แต่ละกิโลพี่น้องเอ้ย
เออนี่แหละถึงบอกว่าเราไปซื้อมะกระบอกเราอย่าไปต่อผู้เฒ่าผู้แก่
เขาใช้ความอดทนมากเลยนะ
ผู้
ใช่
นั่
เฒ่านั่นน่ะบ้านค่อยผู้เฒ่าผ่า
นะ
งหลังขดหลังงอหลัง
เยอะ
นะเพราะว่า
แข็ง
เราเห็นเขาทำแล้วมันลำบากเหลือเกิน
เขาผ่าทั้งคืนเนาะบางคน
ใช่เพราะว่าฉะนั้นไม่ต้องต่อเลย <laughs> นะ FC ถ้าซื้อมะกระบอกที่ไหนไม่ต้องต่อนะ
ซื้อให้เขาเลยกระบอกกกอกกกตูมเนี่ยยิ่งกระบอกแท้
นะ นะรีบสั่งเลยเนาะ สั่งได้เลยใช่ไหมตอนนี้
สั่งได้กระบอกใหม่ออกแล้ว
สั่งได้เลย
สั่งได้เลยนะฮะจ้ะ
กระบอกใหม่ออกแล้วจ้า
กระบอกไม้ออกแล้วนะ FC อร่อยอร่อยแซ่บๆนะ
กระบอกใหม่ออกแล้วเด้ อ
นะก็ขายไม่แพงค่ะกิโลละ
ก็ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้
เพราะว่ายังไม่ได้กลับกกอก
เอาเผื่อเราจะได้มากระบอกสักกิโลหนึ่งเป็นสปอนเซอร์
น่าจะพร้อมส่งก็
ถ้า FC มางานบวงสรวงก็จองได้
จองได้โอ้จองได้เลย
จองได้นะ
FC ถ้า FC ถ้าทัก SN มาได้เลยนะ FC เพราะว่าจะได้ค่าคอมมิชชั่นกระบอก1
กระบอกคั่ว
กิโลอะไรประมาณนี้
โอ้ยของข่อยมาเห็นยา
โอ้พี่น้องเอ้ย
กระบอกคั่วพร้อมส่ง200ค่ะกระบอก
เออ
สดไม่คั่วพร้อมส่งก็150
เออเอาพร้อมส่งแต่ว่าถ้าเราซื้อแบบสดไปคั่วกินเองนี่อร่อย
อ๋อประมาณนี้บ่ อืม
อร่อยค่ะเพราะว่ามันได้ใหม่
อร่อยกว่า
ใหม่สด
แล้วก็คั่วกินใหม่ๆมันจะ
สด
อร่อย
อร่อย
แต่ว่าตอนนี้คือกระบอกออกแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่า
กรอบ ใครได้กระบอกบ้าง
ใคร ได้กระบอกบ้างเพราะยังไม่ได้กลับกกอก
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ถ้ากลับกกอกก็รู้นะคะว่าใครจะ
เราต้องไปสั่งจองไว้นะเนาะ
จองไว้เพราะเขาก็มีแม่ค้ามารับตลอด
อ๋อ
เราต้องไปสั่งจองไว้
นะคะ FC นะ
โอ้ยตอนนั้นน่ะแม่ดาไปหาตะเวนซื้อแถวกกอกกกมะนาวแล้วก็นู่นไปถึงหลักผังแดงกูเด้อ
เออเขาผ่า
เหรอ
ไป
จริงๆนะ
เออ
ถึงบ้านแม่เบนนู่นอะไรนะโพนสว่าง
บ้าน โพนสว่าง
อืม
ทางนู้นน่ะ
เขาผ่าแบบเอาจริงเอาจังทางนั้นนะ
ไปเห็นแล้วสงสารเขามากเลยนะทำไมถึงสงสาร
บ้านมะนาวนะผ่าผู้เฒ่าเฒ่า
ผู้เฒ่ากงกอกงกอกงกองกอย
อายุ 80
อื
ไปแบกมาจากหลังเขามานั่งผ่า
ม โอ
เนาะ
ไอเราก็ซื้อโดยที่ไม่ต่อเลยนะ
้ FC งั้นไม่กล้าต่อราคาแล้วงั้น
อายุ80เขาจะลูกหลานไปเก็บมาให้แม่เฒ่าเขาก็พา
อืม
แล้วรู้ไหม กระสอบที่เขาแบกมาน่ะเปลือกมันน่ะเรียงกันเป็น10กระสอบเปลือกมัน
อืม
เออ
แต่ดูเมล็ดของมันได้ไม่กี่
อืม อ๋อใช่
ดูหงอย ดูหงอยเลย
หงอยเลยไม่มีหญ้า
บุญรอดหงอยเลย
นี่ไงเกี่ยวเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
บุญรอดหงอยเลยบุญเหลือ บอกว่าเออพากันแต่พามากระบอกแล้วละย่าคอยไม่มีกินเลย
นะเฮเบิ้ง
ยังไม่
เอา
เนี่ย
มาข้าวเหนียวจกเลย
อ้าว
ผ่ากระบอกมาแล้วนะ
เออเช้านี่
แกะเปลือกออกก่อนนะนี่เปลือกดำๆนี่
อ่ะ เอา
แต่ถ้าตากแห้งมันจะแกะง่ายนะ
หอมจังเลย
นะโชว์ฝีมือการกินมะกระบอกนะ FC
นี่ ข้าวเหนียวมา
กินกับข้าวเหนียวมา เออโอ้โหกินง่ายอยู่ง่ายนะเนี่ย
อร่อยเลย
<laughs> อย่าจี
แกะเปลือกออกก่อนนะ FC
กินง่ายอยู่ง่ายนะฮะดูนะดู
เปลือกมันจะ ลองชิมดู
เช้านี้ไม่ต้องไปกินกับข้าวที่ไหนแล้วนะกินกับมะกระบอกนี่แหละ
ยังกินต่อ เฮ้ยอร่อยนะแอนดูสิ
อะ
อร่อยจริง
เออคอยเห็นเจ้ากินก็อร่อยนะเนี่ย เออเอา
ยิ่งกินยิ่งมันเลยสิ
เอา นี่แหละถึงบอกว่าดาด้ากินง่ายอยู่ง่าย
นึ่งข้าวตอนไหนน่ะคือสุกไว้เลย
ตอนเข้าห้องน้ำวันหนึ่งเลย
เออนั่นแหละคนอื่นเขายังไม่ได้นึ่งอะไรเลยตัวเองนึ่งข้าวเสร็จแล้ว
FC ถ้าอยากพิสูจน์สั่งเลยนะ
อืม
นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ
เอา